นะครับ เป็นกระดูกทับเส้น นะครับ รักษาที่ไหนก็ไม่หาย โรงพยาบาลลาดพร้าว แนะนำให้ผ่าตัด ผมถามว่าแนะนำผ่าตัดใช้เงินเท่าไหร่ ต้องเตรียมไว้เป็นแสน นะครับ แล้วถามหมอหมอคำหนึ่งว่า หายไหม หมอบอกว่าห้าสิบห้าสิบ นะครับ ผมเลยตัดสินใจไม่ผ่าตัดนะครับ ก็เลยมีวันหนึ่ง ก็ไปเพชรบุรี เพราะบ้านแฟนเป็นคนเพชรบุรีนะครับ ไปถึงตอนเย็น ก็มีนะครับ แม่ทีมใหญ่เนี่ยนะครับ คุณติ๊กวรการเนี่ย ไปจัดประชุมมี สิบสอง คน ญาติที่เพชรบุรีบอกว่าน้า อย่ารีบกลับนะ วันนี้นานๆมา อยู่นอนคุยกันสักคืนหนึ่ง หนูไม่ว่าง เขาว่าอย่างนั้นนะฮะ เขาก็ไม่ชวนเรานะครับ เลยถามบอกว่าจะไปไหนกัน บอกว่าบริษัทเจริญโอสถมาบรรยายเรื่องสุขภาพ ผมขอเข้าไปนะ นะครับ ขอเข้าไป พอเขาฟัง พอฟังผู้บรรยาย ถึงเรื่องสุขภาพ เขาบอกว่าคนเป็นโรคกระดูกทับเส้น ดื่มโหย่งเหิงชุดเดียวหรือเทียบหนึ่งนะครับ จะเป็นปกติ นะครับ ก็พอบรรยายจบ ก็ถามว่าชุดหนึ่งหรือเทียบหนึ่งเนี่ยมันมีอะไรบ้าง ยาอะไรยังไงนะครับ ชุดหนึ่งหรือเทียบหนึ่งก็สองขวดใหญ่ สองขวดเล็ก เป็นเงินก็ หกพัน กว่าบาทนะครับ ผมตัดสินใจซื้อเลยครับ นะฮะ นี่ครับ ผมจึงบอกกับทุกท่านว่าทุกท่านครับ มาณที่นี้ถูกที่ถูกทางแล้วนะครับ มีผู้หวังดี เชิญท่านมาทุกคน เขาไม่หลอกท่านหรอกครับ เขาไม่เชิญท่านมาว่า โอ๊ยเพื่อทางนี้จะลงแล้วจะปิดโอ เขามีรายได้ ไม่ใช่นะครับ เขาต้องการนะฮะ ให้พี่น้องชาวไทยของเราเนี่ยมีรายได้ด้วยกันทุกคนนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยนะฮะ ตอนนี้ก็กำลังขยายออกไปต่างประเทศนะครับ ถ้าเราสมมุติว่าอย่างผมไปแนะนำเป็นญาติกันนะครับ ไม่ทำไม่เป็นไร แต่สักวันหนึ่งก็มีคนอื่นไปแนะนำอยู่ดีนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าโกรธอย่าว่านะครับ เวลาญาติญาตินะฮะ ญาติญาติเราเนี่ยไปแนะนำญาติพี่น้องเนี่ยอย่าโกรธนะครับ เป็นธรรมดานะครับ เป็นธรรมดา ทำหรือไม่ทำ แต่ทุกท่านครับ ขอให้ทุกท่านตัดสินใจทำนะครับ เพราะประโยชน์ของท่าน ก็เห็นตัวอย่างนะครับ สามีเสียชีวิต ใช่ไหมครับ ภรรยา รับตำแหน่งแทน นะ มีเงินใช้นี่แหละครับ เรา ต้องคิดตรงนี้เอาไว้ให้มากๆนะครับ ก็ขอฝากเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันจอมขวัญพุ่มเกตนะคะ ผู้มอบโอกาสคือคุณสุเทพคงทนค่ะ ที่ดิฉันเข้ามาใน Join and Coin คือเรื่องธุรกิจเลยนะคะ เพราะดิฉันเคยทำงานธุรกิจขายตรงธุรกิจอื่นมาก่อนนะคะ แต่ไม่ประสบความสำเร็จ แต่ดิฉันก็ยังไม่ยอมแพ้นะคะ เพราะว่าดิฉันเนี่ยเป็นมนุษย์เงินเดือนทำงานบริษัท ดิฉันก็มีสโลแกนของดิฉันท่องเอาไว้เลย ห้ามสาย ห้ามขาด ห้ามลา ห้ามป่วย ห้ามตายค่ะ เพราะดิฉันเป็นทำงานแผนกงานการเงิน ไม่สามารถมีคนทำงานแทนได้เลย เหมือนบุคคลสำคัญในบริษัทมาก ก็เหมือนกดดันนะคะ แล้วอาชีพพนักงานบริษัทไม่สามารถตอบโจทย์ของดิฉันได้ แต่ธุรกิจเครือข่ายมันสามารถตอบโจทย์ได้ถ้าเราสำเร็จนะคะ เราจะมีความสามารถที่จะมีอิสรภาพทางด้านเวลาการเงินนะคะ เราอยากทำอะไรก็ทำได้ อยากนอนตื่นสายก็นอนได้ แล้วเราสามารถที่จะ เกษียณก่อนอายุค่ะ เกษียณตอนสาวๆนี่แหละค่ะ ดิฉันทำได้ค่ะ
โอเคครับขอเสียงปรบมือให้กับทุกท่านเลยจริงๆยังมีหลายๆคนที่ไม่ขึ้นมานะครับแต่ก็เอาแค่นี้พอเพราะว่าเดี๋ยวจะยาวขอเสียงปรบมือให้ทุกท่านครับ